สวัสดีค่ะ วันนี้คุณครูลำแพนนะคะ JC Success 0062 สาขาหยวนนะคะ ได้มาเอาปุ๋ยที่สาขาพะเยานะคะ 43 ลูกนะคะ ปุ๋ยนะคะ ขายดีมากเลยนะคะ เนี่ยไปใส่ยางพารานะคะ 1 ตันนะคะ กับอีก 3 ลูกนะคะ อันนี้พนักงานกำลังยกปุ๋ยใส่รถนะคะ ใครสนใจนะคะ ติดต่อได้นะคะ ที่ครูลำแพนนะคะ ที่เบอร์ 087 183 0425 นะคะ ปุ๋ยของเรานะคะ เป็นปุ๋ยอินทรีย์นะคะ อินทรีย์ล้วนๆเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะมีธาตุอาหารครบนะคะ ที่พืชต้องการนะคะ ใช้กับพืชได้ทุกชนิดนะคะ ลองไปใช้ดูนะคะ สนใจติดต่อที่เบอร์ 087 183 0425 นะคะ คุณครูลำแพนค่ะ